สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบูชาจะมาดูนะคะ หลวงปู่ของเราคือหลวงปู่ศิลานะคะ นี่จะมีรูปภาพของหลวงปู่ศิลาค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ นี่นะคะ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลเยอะมากนะคะ เยอะมากค่ะจะมีทุก ชนิดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น
เพียแก้จน
เพี้ยแก้จนนะคะ นี่เพี้ยแก้จน นี่ก็
ศิวลี
พระ ศิวลีนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จ
เป็นสมเด็จนะคะของหลวงปู่เราทั้งนั้นของหลวงปู่ศิลานะคะ นี่ก็เป็นกำไลนะคะกำไลหยก
ไลหยก
กำไลหยกนะคะ ทุกคนดูไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพูดราคาทีหลังนะคะ นี่ก็เป็น
ตะกรุดใบลาน
ตะกรุดใบลานนะคะ ตะกรุดใบลานนี้
รุ่นสอง
ก็จะมี2ชนิดนะคะ นี่ก็จะเป็นสายสีดำก็นี่ก็จะเป็นสายสีทองนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกำไลนะคะ
กำไรรวยล้านล้าน
กำไลรวยรวยนะคะ
รวยล้านล้าน
รวยล้านล้านเลยนะคะ ทุกคนนะคะนี่
อันนี้ก็จะเป็นกระตุก
เป็นตะกรุดนะคะ นี่ก็ต่อมาเราก็จะมาดูเหรียญหลวงปู่นะคะ
ที่ราคาแรงๆ
นี่ราคาแรงๆนะคะ เหรียญหลวงปู่นะคะ ดูชมก่อนนะคะ ชมก่อนแล้วเราค่อยจะสนใจทักมานะคะ ราคาแล้วจะบอกทีหลังนะคะค่ะนี่นะคะเหรียญหลวงปู่ทักมาก่อนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เหรียญไหนนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ จะให้ชมก่อนนะคะ
ก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดู
ค่ะชมก่อนแล้วก็จะไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือหนุมาน
จังก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา
นี่คือเหรียญ
พระปิดตา
พระปิดตาเหนือดวงนะคะ
เหนือดวง
ทุกคน มีสอง แบบนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเคลือบด้วยเงิน แล้วก็
ลงยาเขียว ลงยาเขียว
ลงยาเขียว
โชคอนันต์
โชคอนันต์นี่ก็ เคลือบด้วยทองแล้วก็เนื้อเงิน
อันนี้เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
หน้ากากทองคำนะคะทุกคนนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ก็ ทักมาเลยนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าโทรนะคะ เบอร์โทรก็อยู่ที่ 0878613986 นะคะ